แกงเห็ดฟางใส่ไข่มดแดงพี่น้องจ๋าใส่ไข่มดแดงแล้วก็สิมีผักหวานนำพี่น้องจ๋ามากินกับแจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ย บ้าโถพี่น้องฮ้อนคักบ่เหลือแล้วฝนมื้อนี้เบิ่ง แจ่วปลาแดกพี่น้อง จ้ำแจ่วปลาแดกแพทก่อน แจ่วปลาแดกแบบเฮ็ดเอา อืมครับ แกงเห็ดฟางเป็นลูกเอ้ย อืม สุดยอดพี่น้อง อืม อืม แซ่บ อืมฮ้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆผัดมาฮ้อนๆใส่กันแบบนี้ ว่าบ่พี่น้อง อืม สุดยอด ฮ้อนคักฮ้อนแน่ พี่น้องเอ้ย อืม อืม อืมผักหวาน ผักหวานป่าผักหวานอืมเพิ่นปลูกเอาบ่แม่นป่าดอกพี่น้อง อืม ลูกยังไง เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือเห็ดระโงกพี่น้อง อืม ยามเห็ดระโงกออกก็ ค่อยกินพี่น้องเอ้ยตอนก็กินแกงเห็ดฟางไปก่อน บ้าโถพี่น้องแซ่บแฮง อืม ฮ้อนๆ แซ่บคัก อื้อหือ คิดอยากกินแกงเห็ดพี่น้องจ๋า แต่แพทว่าเห็ดฟางนี่แซ่บสุดแล้วเด้ แม่นบ่พี่น้อง อืม คือเห็ดละโงกเนาะพี่น้องเบิ่ง อืม มันมีสองกล่องพี่น้องแพทต้องเบิ่งพี่แล้วก็เบิ่งพี่ อืม หวานพี่น้อง ใส่ผักหลายๆมันร้อนๆสุดยอด อืม อืม แมงวัน มาแต่ไสล่ะบัดนี้ อืมพี่น้องจ๋า สุดยอดเลย เบิ่งหน้าความร้อน หน้าแดงจั่งซี้ล่ะพี่น้องแดงต้อง อืม บ่แพ้กันกับเห็ดระโงกดอกพี่น้อง แซ่บคือกัน อืม พี่น้องได้ยินบ่ แพทว่าแล้ว จักมื้อมันสิตกยังวะ มันร้อนแรงหลายน่ะ มากินคือหยังเนี่ย ผักหวานผักคะใส่กันพี่น้องแซ่บ แมงวันตัวเดียวแหละบินไปบินมาดูนะพี่น้อง ฟ้าก็ฮ้อง พวกมัน อืม หวานเด้อพี่น้องเห็ดฟาง วิตามินมันไปอยู่ใน หน่วยไข่พุ่น อืม อยากกินต้มอึ่งเนาะพี่น้อง หน้าแพทย์นี่คันหาฮ้อนๆจั่งซี้เอ้ยแดงปานว่าอิหยัง อืม สุดยอดเด้อเนาะพี่น้องจ๋า ไข่มดแดง อืมด้วยอืม อืม ฮ้อน ฮ้อนๆมาเข้ากันแล้วนี่แม่ เนาะพี่น้อง อืม แจ่วปลาแดก สุดยอดแพทตำเองพี่น้อง เห็ดฟางใส่ไข่มดส้มใส่ผักหวานพี่น้องป๊าดโถแซ่บแซ่บคักอีสานบ้านเฮา เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แพทก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ภายในเด้อจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า